สวัสดีครับ คลิปนี้ผมชวนทำเมนูขาหมูต้มถั่วลิสงนะครับ ก็เป็นเมนูโบราณที่มีส่วนผสมไม่เยอะมากนะครับ ผมจะเริ่มต้นจากการใช้ถั่วลิสงครึ่งกิโลกรัมนำไปแช่อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นจะนำมาต้ม นะครับในน้ำร้อน ในระหว่างนี้ผมจะ ต้มหมูนะครับให้สุกประมาณ 15 นาทีโดยใส่เกลือลงไปประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะ นะครับ พอเริ่มเดือดได้ที่นะครับ เราก็จะ ใส่ช้อนลงไปนะครับ จะช่วยให้ถั่วสุกง่ายขึ้น ตักฟองออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำหมูที่เราต้มไป 15 นาทีแล้วไปล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำใส่น้ำลงไป 2 ลิตรครับ ใส่หมูลงไปใส่กระเทียมนะครับ ประมาณสัก 1 หัว เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทยนะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็รากผักชี แล้วก็ใส่ถั่วลงไปนะครับ ใส่น้ำตาลลงไป 1 ช้อนโต๊ะก่อนนะครับ ในเบื้องต้น แล้วก็ซีอิ๊วขาวประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราปรุงแล้วชิมอีกทีนึงนะครับ ต้มไปเป็นเวลาประมาณสัก 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเริ่มเปื่อย ถ้าจะให้อร่อยนะครับ ต้มวันนี้แล้วค่อยกินพรุ่งนี้นะครับ ก็จะอร่อยกลมกล่อมมากนะครับ เป็นเมนูที่อยากให้ลองทำทานกันดูนะครับ